สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนด้วยนะครับเอาละฮะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ ช่วงนี้เนี่ยอยากจะจับเทพจับเทพที่ไหนครับ จับเทพที่ Max Lair ครับ จริงๆก็อยากจะไปจับสักอืมขอถ้าเกิดมันเจอตัวที่แบบผมไม่ถูกใจจริงๆผมก็จะจับตัวตัวนั้นนะครับ แบบว่าไม่ไม่ใช่ shiny นะครับ ตัวไหนอยากจับ shiny ผมก็จะเก็บเอาไว้อย่างเช่นลาติโอสตัวนั้นนะครับเออผมอยากได้แบบ shiny นะครับ ก็เลยเก็บไว้ก่อน โอเค วันนี้เดี๋ยวจะไปหา สักตัวหนึ่งนะครับ เราก็จะสุ่มนะครับว่าจะเจอกับตัวอะไรครับ มา วันนี้จะมาลง Max Lair นะครับ Max Lair เฮ้ย เข้าผิดไปเข้าแคมป์อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะสุ่มแบบไหนนะฮะจริงๆผมอยากเจอ ยู บี นะครับ อยากเจอ ยู บี มาก อยากเจอ ยู บี สักตัวหนึ่งอยากเจอยุงอ่ะเอออยากเจอยุง ยุงนี่คือมัชชิบูนนะครับเออตัวแดงๆอ่ะ ไป โอเค มาสักหน่อยนะ มาครับ อันนี้เราเอาตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นไม่ใช่ลาติโอสนะครับ เอาละมา โอเค วันนี้เราจะมาฉายเดี่ยวเช่นเคยนะครับ ไปครับ ไปครับ โอเคครับ มีโปเกมอนอะไรบ้างเอ่ย มีฟอสมอส อืมท่าไฟท่าหินรีเฟกเหรอ Triple Accel เฮ้ยอบิอะไรเอ้ยอบิเทคนิเชียนด้วยอ่ะ เฮ้ย อันนี้ดีกว่า มาผมขอจิรากิโน่แล้วกันครับ วิลเลียนเอาสโลคิงไป ออสการ์เชอริมนะครับ นิกกี้เอา โอ้โห ไหวไหมวะ ตัวนั้นคือ และตัวนั้นตัวอะไรครับ โปเกมอนท่า Fairy ครับ Fairy เหรอเซเนอัสปะ มีเซเนอัสมีพวกเออเหล่าคาปู มีอะไรอีกอะ อืม มันก็ตั้งแต่ gen หกขึ้นนะหกเจ็ด ไม่รู้ว่ะ อ่างั้นเราจะไปที่ธาตุพลังจิตครับ มา เพราะว่านั่นมันเป็นแมลงนะครับ แมลงน้ำแข็ง คิดว่าน่าจะมีธาตุแมลงอยู่ มีปะวะ ไม่เป็นไรอยู่ดูได้ <laughs> อย่าดูเอาก็ได้ ครับเจอกับมูชาน่านะฮะ เฮ้ย จริงๆผมน่าจะไปทางทางดินนะ เพราะผมผมมีธาตุน้ำแข็งอะเออว่าผมลืมไปเลยอะ เออ ลืมคิดลืมคิดว่าตัวเองมีธาตุน้ำแข็ง เมื่อกี้ผมเลือกเพราะมีธาตุน้ำแข็งนะ ไม่เป็นไร อืมงั้นผมจะไปแม็กครับ แล้วก็ใช้ อ่า Max Strike ครับ อย่างน้อย Max Strike ก็ STAB นะฮะ มาครับยีราคิโน่ฮะ ศัพท์ไทยบ้านเรา จริงๆมันมีอยู่ศัพท์หนึ่งผมเรียกว่าหนูนา ขอประมาณสักครึ่งหลอดกำลังดีนะ ถึงไหม Max Strike ครับ โอ้โหผมขอเยอะไปว่ะ <laughs> มันเบาเป็ดอย่างนี้เนี่ย ลด speed ไปฮะหนึ่งระดับ Sunny Day เชอริมครับจะพยายามจะช่วยเพื่อนนะฮะเปลี่ยนฟอร์มครับ เปลี่ยนฟอร์มปุ๊บเนี่ยจะทำให้ ฝั่งเดียวกันเองฮะจะมีพลังโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า แล้วก็ Special Def หนึ่งจุดห้า นี่ท่ามันแรงเยี่ยมมากเยี่ยมมากนั่นแหละ ท่าอะไรเอ่ย Nasty Plot ครับ อ่าเพิ่มพลังโจมตีเวทอ่ามาดูที่มูชาน่าครับมูชาน่าจะสวนกลับด้วยท่าอะไร หมายสองท่าพลังจิตครับอาจไปที่ตัวเราครับ เฮ้ย เปิด field พลังจิตครับทำให้ท่าพลังจิตแรงขึ้น เรามีไหมแล้วก็มีแค่สโลคิงตัวเดียวอ่ะ เอาละมา max size อีกทีนึงครับไหนเขาดูพลังของเชอริมหน่อยจะแรงขึ้นขนาดไหนกัน อืมก็นิดนึงนะนิดนึงก็ไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นอะนิดนึงนิดนึง Solar Beam ก็เชอริมครับ <laughs> อ๋อมันเรียกแดดเพื่อ Solar Beam มันไม่กะให้เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนนี่หว่า ดูเงื่อนไขเยอะนะ นี่เนี่ยยิบโอ้โหโคตรเบาเป็ดเลย Weather Ball ครับธาตุไฟแมลงก็ดีอยู่แล้วนะ Future Sight ครับ นี่มัน อะไรท่าอะไรอะ หาวใส่เหรอ ไม่มีฟิลแก้วอ่ะตีไป ประเด็นคือผมไม่อยากให้เชอริมมันหลับนะครับต้องตีตายใน turn นี้นะครับไม่งั้น turn หน้าตัวหน้าเนี่ยมันจะหลับเลยนะครับตอนปล่อยออกมา Solar Beam ครับ ขอแรงๆของแรงขอคลิขอคลิขอคลิ เออเออนั่นแหละ นั่นแหละเยี่ยมมากเยี่ยมมากนั่นแหละ เอาละสโลคิงปิดฉากเลยสโลคิง เธอของนายแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย โอ้เอ็งตีก็จบแล้วเนี่ยไม่งั้นชลินก็คงไม่หลับอ่ะ ล้าง buff ครับ ล้าง stat ด้วย แม็กพืชใส่ฮะ เออตายเหมือนสโลคิงเฮ้ยไม่ห้ามตายห้ามตายห้ามตาย <gasps> ไปเปลี่ยนตัวเลยนะรอบหน้าไปเปลี่ยนตัวเลย ฟิลพืชครับ อืมหลับจนได้ครับแต่งานหยาบก็ turn หน้านี่แหละ นะ Tail Slap ครับ ตบครับ นี่นี่ ยังไงก็ต้องจับนะ <laughs> เพื่อให้พวกนั้นมันเปลี่ยนตัวผมก็คงจะน่าจะยังไม่เปลี่ยนตัวนะสำหรับผม ไปครับพี่มีบอลครับ มาเข้ามา อยากให้สโลคิงเปลี่ยนตัวก็ได้นะครับแต่ว่าไอเชอริมมันมันหลับอ่ะ อ๋อ อ๋อมือลั่นมือลั่น โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะ พลังจิตด้วยโอ้โหมันลงผีไม่ได้แล้วล่ะ น่าอะไรอ่ะ คิมกันป่ะ ไปเนี่ยไปคิมกันดีกว่า backpack ได้เลยเอ่ย item ครับ โอ้ตี item ให้ด้วยเหรอ อืมมันเป็น เลโอแล้วกันครับ อ๋อทุกคนได้ item หมดเลยเหรอโอ้เพิ่งรู้แฮะ เออดีจังเลยแฮะ นึกว่าผมได้ให้คนเดียว คิมกันครับ น้ำแข็งมีตัวเดียวด้วย เอ้ย ผมพลาดมากๆเลยอ่ะ อืม งั้นผมยอมมันก่อนให้มันหลับก่อน ทำอะไรได้ก็ต้องทำอย่างนี้แหละ เรียกแดดครับ Flower Gift ทำงานครับ ไม่มีใครตีกายภาพเลยครับ <laughs> เฮอริเคนครับหลบได้ฮะโหในแดดด้วยนะ Lash Out ใส่โอ้คิงเรียบร้อยครับ ตายแล้วหนึ่งครับ ถือว่างานหยาบครับงานหยาบ ย้อนใส่ฮะ โอเคเธอหน้ามาหลับแล้ว อ่าผมจะใช้ท่าไซช็อคครับเอ๊ะไซช็อคกับเอสเพนิกอะไรกว่า เท่ากันเหรอ เอาไซช็อคเลยครับ วอลลี่ซีครับเปลี่ยน ability ครับ เชียร์ฟอร์ครับกลายเป็นอินซอมเนีย ไม่หลับ ฮะ เฮ้ย เอ็งจะเปลี่ยนทำเพื่ออะไรมันก็ไม่หลับดิวะ โอ้ โอ้โหแล้วผมหาไป turn แรกเพื่ออะไรวะเนี่ย รู้สึกเหมือนตัวเองเล่น Among Us อะแล้วแบบมีคนหนึ่งเป็นเป็น imposter ด้วยอะ <laughs> แม่งเอ้ย อ่ะ Mindstorm ครับ มาครับบูชาน่าครับ ตายไปแล้วหนึ่งอะ ถ้าเกิดตายอีกสามครั้งก็คือจบเลยฮะนี่คือแบบต้องเผื่อไว้บ้างตอนสู้กับ เทพในตำนานด้วยนะฮะเนี่ย อ่ะ Solar Beam ครับยิงใส่มังกรด้วย โอ้โหยิงตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะ เฮอริเคนไม่โดนอีกแล้ว Max Darkness ครับ ใส่ไปที่มูชน่าเราครับ ยังครับ ยังไม่ตายฮะ แต่ดันลด Special Def ครับประเด็น แต่มันน่าจะตีกายภาพนะครับ เพราะว่ามันเก่งด้านกายภาพ เพิ่มพลังโจมตีครับ เพิ่งเกิดมาก็เพิ่มพลังโจมตีกันเลย อ่ะ Maelstrom เอาล่ะ turn หน้าเราจะตีแรงขึ้นนะครับ โอ้ย เหมือนจะได้ผลครับ เหมือนจะได้ผลครับ อ่ะ ตีครับ เพิ่มเลือดครับ เอาล่ะ Maelstrom อีกรอบครับ Weather Ball ครับธาตุไฟ คิแล้วนะครับ นั่นคิแล้ว เฮอริเคนครับ ยังจะฝืนเฮอริเคนอีก Lash Out ใส่ ไม่เป็นไรครับ ยังไม่ร่วงฮะ Weakness Policy วะเนี่ย Weakness Policy ครับ โจมตีครับ Future ใส่ฮะ แรงไปวะเนี่ย ต้องรอกี่ turn เนี่ย สองสาม turn เลยนะ ยิงใส่ครับ มีฟิลด้วย แรงมาก แรงมาก turn หน้ามันต้องตายครับ มันต้องตาย อ่ะ อีกทีนึงครับ ออสการ์เชอริมครับ ใช้ Solar Beam อือหือ โอโอ ล้าง buff คืออุตส่าห์ buff มาหายหมดเลยครับเนี่ย Razor Shell ครับ อ๋อ เอ้า เอ็งตีกายภาพหรอกเหรอ อ่ะ Maelstrom ตายเถอะ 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 ไม่ตาย เออ ไม่ตาย แบบหมดครับ โอ้โอ ไอ้นี่ก็กลับร่าง เดี๋ยวเราก็กลับร่างเหมือนกันครับเนี่ย รู้สึกลำบากใจเหลือเกิน Expanding Force ครับ ทางนี้ ฮะ โอ้ ไอ้นี่มันโยนเกมอ่ะ มันโยนเกมอ่ะ เออ ไม่มีเด็กเฮอริเคนโดนครับ โอเค แต่ครับ ยังไงก็ต้องจับครับ อืม ผมให้พรุ่งนี้เอาไปแล้วกัน ติดแหละนะ โอเค เรียบร้อยครับ คิมกัน จะชนะไหมวะเนี่ยวันนี้ โอเคครับ ผมไม่เอาครับ ไม่เอา ใครเอาไป ใครเอาไปวะ เชอรีมเหรอ โอเค ได้อยู่ ติด Focus Band ด้วยเหรอ โอ้โอ โอ้โห แล้วเองเอาพืชออก โอ้เจริญพรจริงๆ อันนั้นเป็นอะไร เป็นชิซาลิเกอร์เหรอ อันนี้เป็นอะไรอะ ชาวเวิร์ส เอานี่ดีกว่า เอ้ย อันนี้เป็นมืดอยู่ผมตีไม่ได้ นี่ไง น่าจะไม่รอดครับ ดูทรงไม่น่ารอด มา เอาล่ะสังหารบุญกันเถอะโอเคงั้นย้อนก่อนแม็กน้ำใส่ครับโอ้โอใครเอ่ยใครเอ่ยงูชาหน้าผมเองโอ้ยฝนตก เฮอริเคนครับโอ้สวยครับอยู่ในฝนอย่างนี้เฮอริเคนร้อยเปอร์เซ็นต์ติดมือด้วยยอดเยี่ยม ดิกครับ ขุดดินหนีไปแล้วฮะ มันเอาตัวรอดไปแล้ว เอาละว่าไง ฟิวเจอร์ใส่ฮะ โอเคส่วนผมก็หาวใส่ฮะ ย้อนไปอืมอ่ะ Energy Ball ครับ มึนมึนมึน โอ้โห ผมว่าเนี่ย ไม่ใช่ครับโอเคแล้วยิงใส่สโลคิงนี่เองตายสองรอบเลยนะ อืม แย่จริงๆเฮอริเคนครับ อืมดีครับดีดีดี ดีครับโอเค อ่ะ Energy Ball ครับ โอเคก็แรงอยู่ครับเอาละ turn นี้ครับเป็น turn ของเรานะครับ turn มันหลับประมาณสักสอง turn มันจะดีมากๆฮะมาฮะ รอดไม่รอดอย่ารู้กัน แต่ผมตีสุดท้ายเดี๋ยวประเด็นเฮอริเคนครับ โอเคครับงานดีงานดีอย่ามึงตื่นนะเออหลับไปหลับไป ดิกครับโอ้โหดีนะผมว่ามันก็มีท่าอื่นด้วยไม่ใช่หรอวะ อ่ะ แม็กโอเวอร์โกร แรงขนาดไหนครับ เดี๋ยวรอบหน้ามีฟิวพืชด้วยโอ้รอบหน้าน่าจะสามารถเก็บได้นะ เอาล่ะเอ้ยไอ้ไอ้อะไรวิลเลียม อยากให้มันอยากให้มันเปลี่ยนยาโดคิงมากเลยเนี่ย ไปอีกทีนึงครับ เฮอริเคนครับ โอเคครับดีครับดีครับสวยสวยสวย โอ้ มันตื่นแล้วมันยิงใครยิงใครยิงใคร เฮ้ยลบ buff ออกครับ เดี๋ยวมันมีผลอะไรกับใครวะไม่มีปะ ดิกใส่ครับโอเคครับชนะแล้ว ชนะแล้ว เออไอ้นี่ก็เสีย turn จริงๆไม่ได้ทำอะไรเลยยิงครับแม็กพืชครับ เอาละเทพในตำนานเป็นโปเกมอนท่า fairy โอ้โห ไอ้มังไอ้คิมกันนี่ไม่น่ารอดเนี่ยผมไม่น่าเอามันเข้าเลย <laughs> จับไว้ครับ อ่ะพี่มีบอลครับ แต่ผมคิดว่าอาจจะต้องได้ใช้นะถ้ามันเป็นฟินนี่นี่จบเลยนะฟินนี่กับโคโค่จีจีคิดได้เลย แต่ถ้าเกิด fairy แล้วโอ้โหผมว่าหลับยากถ้ามันกลางแม็กแม็กสตาร์ฟอร์มาก็หลับไม่ได้แล้วนะ ก็พอนะให้มันหลับก่อนแล้วกัน โอเค เอาล่ะผมจะไม่เอานะฮะจะไม่เอา เรียกว่าดีไหมเนี่ย ก็ดีมั้ง เออ มันก็ได้เอามังกรออก อ่ะมาครับ มาดูเขาว่าเป็นตัวอะไรนะฮะ มา โปเกมอนในตำนานตัวนั้นก็คือ บูลูครับ อ๋อ เอาล่ะมา มูชนะ แล้วเราทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย ชิบหายละ น้ำสองตัว จี จี คิดเลยอย่างงี้ โอ้ เตรียมตัวแตกกันได้เลยครับ โอ้ ย้อนครับ ย้อนก่อน ต้องให้มันหลับก่อน Mega Horn ครับ โอ้ มันใช้ท่าแมลงครับ โอเคครับ ดีอยู่ครับ ไม่ใช่ท่าพืช Weather Ball ครับ skip ไป skip ไป ท่าแมลง จอดเหยียบ เอ้ย ไม่ได้ Fairy มันต้านแมลงอยู่ ลดพลังโจมตีเว้ยครับ แต่มันใช้กายภาพเว้ย อันนี้ก็ buff อีก สมกับหน้าตามันจริงๆยาโดคิง เอาล่ะผมจะย้อนใส่ครับ หวังว่าคงไม่โดนอะไรนะ <laughs> อืมฟิลฟิลเพิ่มเลือดด้วย ก็ดีสำหรับเราครับ เพราะว่าเราเลือดไม่เต็มด้วย ถ้าเกิดเราโดน Mega Horn นี่ก็เจ็บนะครับ เพราะว่าเราเป็นพลังจิต เดี๋ยวผมจะใช้ท่า Psyshock ครับ เอ้ย มันหนาปะวะ Expanding ดีกว่า Scary Face ครับ ลด speed ครับ ลด speed ฟอสมอสไป Weather Ball ครับ อ่ะ Future ใส่ฮะ ถามจริงท่านี้มันมีประโยชน์จริงๆเหรอ Expanding Force ครับ โอเคครับ หลับแล้ว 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 เออ นั่นแหละ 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 หลับแล้วเว้ย มา เดี๋ยวเรายังแปลงไม่ได้อ่ะ อือบูรูหลับครับ ชามครับ ลดพลังโจมตีครับ โอ้โห พลังโจมตีเว้ย พลังโจมตีกายภาพ โอเค ดีๆ งานดี งานดี เน้นต่อไปก็ได้วะ ไอ้นี่ก็ buff อีก <laughs> ถ้ามันโดนล้างปั๊บนี่คือก็จบเลยนะเนี่ย นี่แน่ โอ้โห ไม่ค่อยเข้าเลยวะ Weather Ball ครับ แหกก็ได้เรียก เรียกแดดมาหน่อยดิ เผาไม่สักทีเถอะ โอเค อุ้ยนี่ผมเลือดเต็มแล้วเนี่ย โอเค มา my turn เอาละ เราใช้ท่า เอ่อ นี่แล้วกันครับ ท่าของไซช็อคนะฮะ มันแรงเท่ากัน มา มา หมูชนะมา อุ้ย เราตายได้อีกประมาณสองครั้งนะครับ แต่อย่าตายเลยดีกว่าครับ <laughs> มัน มันหวาดเสียวไป เอาล่ะ หลับอยู่ yes yes เราหลับอยู่ Weather Ball เออแหวงเอ้ย ดีแค่นี้แหละ พอแล้ว เอ็งหกระดับแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ ไมสตอม อืม เปลี่ยนฟิลด้วย เอ้า ว่าไง อืม โอ้ คิฟิล พลังโจมตีที่เพิ่มมา สรุปมันเป็นคนฆ่าตั้งครึ่งหลอดแน่ เอาครับมา อ่าผมจะจับด้วย บิสบอลครับ มา เอาละ ไป วับ ใช้นี่ป่าวะ ถ้าเป็นใช้นี่ก็ก็ดีนะ โอกาสออกไม่รู้เท่าไหร่หนึ่งในเท่าไหร่ไม่รู้อะ แต่ใช้นี่บูรูเท่นะครับ สีดำ ติด เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ คาปูบูรูครับ เฮ้ย คาปูบูรูรู เออ ไอ้นั่นชื่อญี่ปุ่น เอาละครับ มีใครเป็นชายนี่ไหมฮะ มีไหมฮะ ไม่มีฮะ ไม่มีฮะ งั้นเราไม่เอาครับ แต่ก็เก็บเอาไว้ครับ สำหรับ เอ่อ บูรูนะฮะ โอเค ได้มาหกอันนะฮะ โอเคครับ รอบนี้เราเจอกับบูรูนั่นเองนะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบลงกันเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> สู้กับบูรู โอ้โห เกือบแย่แหละ <laughs> พูดเลยว่าเกือบแย่ ก็ถือว่าของปากของคอกันสำหรับ Max Lair นะฮะ โอเคครับ ใครที่ชอบครับ ก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ และเราครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ในคลิปหน้าครับ ว่าจะได้สู้กับใครครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ